สวัสดีครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ลงคลิปกันครับ วันนี้เราจะ มาดูการ ตั้งขา ของ TADANO นะครับ M5 นะครับ ขาก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าดันไปนี้นะครับ เป็นการยืดขานะครับ ถ้ากดตรงนี้คือยืดขาพร้อมกันสี่ขานะครับ อันนี้ขาหน้าซ้าย ขาหลังซ้าย ขาหน้าขวา ขาหลังขวานะครับ อันนี้คือยืดขานะครับ พร้อมที่จะยืดขาแล้วครับ <coughs> ดันไปข้างหน้านะครับ ดันไปข้างหน้า อันนี้คือยืดขาเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูยืดขาเดียวนะครับ แต่ถ้ายืดกันพร้อมกันสี่ขานี้นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูขาเดียวไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ รถรุ่นเก่าครับ ต้องเบิ้ลเครื่องช่วยหน่อยนะครับ ต้องเร่งเครื่องช่วยหน่อย นี่นะครับ แล้วเราจะเอาขาลงยังไง คือ ผลักตัวนี้นะครับ มานี่นะครับ เราก็กดนะครับ นะ ลงแล้วนะครับ ขากดนะครับ นี่ครับ ถ้าจะเอาขาขึ้น คือยกขานั่นเองครับ ยกขาก็ ดึงตัวนี้มานะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ กดให้ดูขาเดียวนะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะเอาขาเข้า ขาเข้าต้องทำไง ขาเข้าก็ดันตัวนี้นะครับ ดันตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ เข้าไปละ เนี่ย โอเคนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ ไปย้อนดูคลิปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะขับรถโมบายนะครับ TADANO มันจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ที่สวิตช์ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ อย่าง M7 ไอ้สองตัวนี้ จะมาอยู่ ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ย ไอ้สีขาเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ครับมันเหมือนกันระบบเหมือนกัน เราตั้งขายังไงให้ได้ระดับน้ำ ระดับน้ำเห็นไหม โอ้ไม่เห็น นะ ระดับน้ำมองไม่เห็น เดี๋ยว เอาไงดี เดี๋ยวจะสอนการ ตั้ง ระดับน้ำนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นเปล่า ก็เห็นลางๆกันเนาะ ใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวตั้งให้ดูก่อน อันนี้คือเอาออกสองขาก่อนนะครับ เอามันออกช้า เดี๋ยวออกไปละ อันนี้คือออกสองขาหน้าก่อน แล้วเราก็มากดสองขาหลัง กดทีเดียวพร้อมกันก็ได้นะครับ จะกดพร้อมกันก็ได้ แต่ระดับน้ำไม่ชัด นี่นะครับ ขากด ไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ ไม่ลีลานะครับ <laughs> โอเค แล้วเราจะตั้งยังไง เห็นไหมครับมัน ตัวนี้นะครับ มันจะเอียงมาฝั่งขวานะครับ เราให้กดด้านซ้ายดีนะครับกดคู่นะครับกดคู่ นี่นะครับ โอเค เห็นขานี้ไหมครับ มันจะมาข้างหลังหน่อย ก็ กดคู่นี้นะครับ กดคู่นี้นะครับดูนะ กดปื๊ด นะกำลังเลื่อนมาละ โอเค เห็นไหมครับมันจะเอียงมาฝั่งนี้หน่อย จะเอียงไปฝั่งโน้น กดขาไหนอะ กดขานี้นะครับ เลย โอเค นี่คือการตั้งขานะครับ หัวใจของโมบายอยู่ที่ขานะครับ อันนี้คือจะเอาขาขึ้นแล้วนะครับ เอาขึ้นสี่ขาเลยทีเดียว <coughs> รถเก่าแล้วนะครับ ต้อง เร่งเครื่องช่วย จะเอาขาขึ้นสี่ขานี่คือ มันจะช้าหน่อย โอเค เอาขาเข้านะครับ ขาเข้ากดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ กดสี่ขา มันก็จะเข้าพร้อมกันหมดเลยสี่ขานะครับ โอเค เราจบรีวิวกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป ตั้งขา ยกของ หัวใจสำคัญอยู่ที่ขาสี่ขานะครับ ต้องตั้งให้ได้ ต้องตั้งให้ดีนะครับ ถ้าตั้งไม่ได้ตั้งไม่ดีนี่มีสิทธิ์ล้มง่ายๆนะครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับ คนที่อยากขับโมบายนะครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ